เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
<laughs>
หลักถ่ายเนาะ
อันนี้มีออเดอร์ป่ะนี่
ก็ยังไม่มี
อืม
แต่ว่าทำ
ทำ ทำไว้ใช่ไหม
ทำไว้
สวยจังสีส้มอันนี้เขาเรียกลูกกุหลาบป่ะ
ทำไว้ กุหลาบ
อืมว่างงานเนาะลมพัดเย็นดีอ่ะเธอ
แบบนี้แหละ สบายสบาย เย็นสบายสบาย
ก็ยังชั่วหน่อยข้างหลังเขานั่งเหงานู่นนะ
<chuckles> ทำไว้รองานน้อง
งานบวชน้องบ่
ใช่ เหลืออีกปีนึงเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เร่งไง เราทำไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ถ้าเราจะไปทำเอาตอนที่ว่าวันงานแล้วมันเร่งอ่ะ มันจะไม่สวย
อือถ้ามีออเดอร์ก็ส่งไปก่อน
ส่งไปก่อนได้
อืม
เอาไปก่อนได้
มองหาอะไรแล้วนะทำไมต้องการหางตัวเองด้วย
<laughs> ล่ะเรียกว่าได้คอยพ่อใหญ่อันนี้
<laughs>
<chuckles>
เออเอาเรื่องอะไรนะถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ตายแล้ว
<laughs> ถึง
<laughs> ภาษาสียิ้มจะงามเชียว
เรื่อง นะ เหรอเรื่องอะไรว่าว่าจะพูดอะไรต่อเมื่อกี้นี้งานบวชใช่ไหมเรื่องงานบวชน้องชาย
อ่า
อ๋อจะเหตุไว้เตรียมงานบวชน้องชาย
ใช่
เยอะเลยนะพอเห็นเยอะเลยนะ
หึ
เยอะแล้วนะมีหลายสีด้วยนะเนี่ย
อ๋อ ออเดอร์อันก่อนสุดก่อนส่งให้เขาไปไง ที่เขาสั่งไว้
อืม
แต่ว่าเราเอาแต่เป็นแบบที่หลายๆสีอ่ะ ก็คือเราส่งออกไปแล้ว
อ๋อส่งออกไปแล้วกี่ลูกตอนนั้นนะใส่
เกือบ เกือบพันลูกนะ
อืมใส่เหรียญด้วยไหมหรือว่าไม่ได้ใส่
เซตนี้ยังไม่ได้ใส่เหรียญ
อืมก็ทำไปเนาะว่างๆดีกว่าทิ้งเวลาให้เปล่าประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
อยู่หน้าร้านก็เหนื่อยจากการพักผ่อนแล้วเนาะ แล้วก็อาลูกเอามาจับมาทำ หายเหนื่อยแล้ว
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มาทำงานเราต่อ
อือฮึนู่นนู่นนู่น
<chuckles>
ได้อะไรไปแล้วนู่นคาบไปแล้วนะนู่นน่ะไอ้ถังได้ของกินไปแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ใบไม้ เขาชอบเล่นใบไม้แห้ง
เหรอ อ๋อหมาเห่าใบตองแห้ง
<chuckles>
เหรอ
ทางทางชอบเล่นใบตองแห้ง แต่ว่าถ้าไอ้โทนอ่ะ ไอ้โทนมันจะหากินเป็นนะ อย่างปลานอกน้ำเนี่ย มันเป็นเลาะเลาะขอบสระมันได้กินทุกเช้าเลย
อันนี้ซิ่ง นอนอยู่บนเนี้ย
เหนื่อยสิไปหาอะไรนะ
ใช่เข้าป่าคอย
เข้าป่ากับเจ้าอ่ะเขาเหนื่อยสิ
โอ้ยหอบเลยอะเอาน้ำไม่กินด้วย
แต่ว่า
แลบลิ้นแหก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 เลยอากาศไม่แบบนี้นะเมื่อกี้นี่ ดีกว่านี้เยอะเลย
แต่ว่าเขาไม่ยอมห่างคอยได้เนี่ยเด้
มา
เออนั่งตรงไหนเขาก็จะตาม
คุณแม่
แต่ถ้า แต่ถ้าบุกป่าอะไรไปด้วยเขาจะตามอยู่ไปหา หาประสบการณ์ของเขา
เขาเข้าป่าที่ไรมีแต่เจ้านี้แหละไปเนี่ย
อืม
กับมูตู้สองแม่ลูกเขาไป อ่าไข่ต้มก็เข้าไปมั่งบางครั้งไข่ต้มพอเรา เข้าไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่เริ่มหายแล้ว ไม่รู้ออกมาตอนไหนแล้ว แต่เจ้าเนี่ยจะตามซะจน จนออกจากป่าเนี่ยจะตามเราตลอดเลย
จนเสร็จงาน
เออจะสำรวจรอบข้างวิ่งไปวิ่งมาอ้อมอยู่นั่นแหละ
อืม
เราก็มีเพื่อนคอยไปคนเดียวเขาก็สบายใจ
ค่ะ
เข้าไปในป่ามีเพื่อน และที่สำคัญเมื่อกี้คอยเจอนางไม้ด้วย
เหรอ
อืม
โอ้
สวยมากเลย
ย ทำไมไม่ จูทำไมไม่อยู่ในนั่นไปเลยอ่ะ อยู่เจอนางไม้
อยู่ในป่าปะ
จะก็นั่งคุยสาธยายกับเขาไปสิ
บ่
จะออกมาทำไม
บ่
เออ จะอยู่ในนั้นอ่ะดีแล้ว
เสียใจไหมถ้าค่อยไม่มาเนี่ย
โอ้ย <laughs> ก็เสียใจเลย
โอ้ ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วเสียใจที่สุด
เสียใจที่สุด
<laughs> เอา เสียใจนะ จากใจใช่ไหม นี่คือไม่ได้แสดงไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ใช้ตัวแสดงเลย
<laughs> เอ๊
<laughs>
เขาจริ
จริงๆนะ
ง
เสียใจมากเลย เอฟ ซี เสียใจจนผม พูดไม่ออกแล้ว เออเจ้านี้สุดยอดเนาะ
ๆอืม
ก็ ให้ เอฟ ซี มาดูนะครับกิจกรรมยามว่าง ของคุณปุ้ยเขาไหนเสร็จยัง
นี่
อืมอันนี้เขาเรียกว่า กุหลาบ
กุหลาบกุหลาบตูม
อืม ถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้ใช่ไหม
สั่งได้ พร้อมให้บริการ
อืม อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ผลงานการทำของ
อื ม
คุณปุ้ยนะครับทุกท่านหลังจากว่างๆเนาะ ไม่ต้องร้องไห้หรอกโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
<chuckles> ใช่